เดี๋ยวเปิดให้คนอื่นบริการมั่งอะไรก็จะทำเองอ่ะ ลุงไปยังเอาลุงไป วิวที่สองนะคะหลับฝันดีไหมเมื่อคืน
หลับดีนั่นแหละแต่หลับพอตีสี่
รู้สึกเหมือนยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้ว
ลุงกินกาแฟตอนกี่โมงจ๊ะ
ตื่นมา ตี 3ก็กินแล้ว
ของดีเราต้องต่อคิว
โอ้โห
พาลุงมากินแต่ของอร่อยอร่อย
เลย
ลุงนั่งตรงนี้เดี๋ยวหนูต้องนั่งอีกฝั่งนึงเดี๋ยวมันจะปักกระเด็ก
ตักกันเด็ก
มันจะปักกระเด็กนะ
กินอะไร ข้าวต้มไข่กระทะก๋วยจั๊บ
หรือเอามาสองอย่างเลยไหม
ข้าวต้ม
ลุงเอาข้าวต้ม
ไปลุงไป
ลอง
ลุงมากินกันแต่เช้าเลยนะ ก็ไม่เช้า เดี๋ยวกินกาแฟก่อนมาเสิร์ฟละ อุ้ยลุงมาละเลยเมื่อวานคือพาไป adventure หนักมากกินเลยจ้ะ นี่ไง
เดี๋ยวใส่เอง
นี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ ให้คนอื่นบริการมั่งอะไรก็จะทำเองอ่ะ ลุงเหมือนเส้นขนมปังกิมลุงเลย เหมือนเขา หุงข้าวแล้วก็มาใส่ในน้ำซุปใช่
ชาร้อนไหมครับ
ลองจับดูสิร้อนไม่ร้อนเอา
เอาชาร้อนไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
อิ่มไหมลุงเมื่อกี้
อิ่มสบายมาก
อร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อย
นี่ก็อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยว
สบาย
กำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะไปที่ไหนนั้น
ติดตามนะครับ